เมตตามีคุณกว้างขวางนัก หาขอบเขตมิได้ ทุกคนมีสิทธิ์จะแผ่เมตตาให้ทุกคนทุกชีวิตได้ และทุกคนมีสิทธิ์รับเมตตาจากทุกคนได้ เมตตาที่แท้จริง ไม่มีขอบเขต คือไม่เลือกผู้รับ ไม่เลือกของเราของเขา ไม่เลือกชาติศาสนา และไม่เลือกมิตรศัตรู สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายก พระดำรัสของสมเด็จพระญาณสังวรที่ว่า เมตตามีคุณกว้างขวางนัก หาขอบเขตมิได้นั้น ชี้ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และไร้ขอบเขตของเมตตาธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมอันสูงส่ง ที่พุทธศาสนาสอนให้ปฏิบัติ อาจทำได้ดังนี้ เมตตาไม่มีขอบเขต หมายความว่า เมตตาไม่จำกัดเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง รวมถึงศัตรู ผู้ที่แตกต่างทางความคิด และแม้แต่สัตว์โลกทั้งหลาย ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความเมตตาต่อผู้อื่น และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับความเมตตาจากผู้อื่นอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่จำกัดฐานะสังคม หรือความแตกต่างใดๆ เมตตาที่แท้จริง เมตตาที่แท้จริงคือเมตตาที่ไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่แบ่งแยกผู้รับ ไม่ยึดติดกับความเป็นของเราของเขา หรือความแตกต่างทางชาติศาสนาและความสัมพันธ์ เมตตาเป็นสิ่งที่เพิ่มคุณค่าให้กับคนที่แสดงออก การแผ่เมตตาไม่เพียงทำให้ผู้รับรู้สึกอบอุ่น แต่ยังทำให้ผู้ให้เป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพและศรัทธาจากผู้อื่น เราแต่ละคนสามารถเป็นแสงสว่างที่นำพาความสุข และความสงบให้กับคนรอบข้างผ่านการกระทำเล็กๆ ที่แสดงออกถึงความเมตตา ทุกวันเราอาจเผชิญกับสถานการณ์ที่กระตุ้นให้เราแสดงออกถึงความเมตตา เช่นการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน การให้อภัยคนที่ทำให้เราขุ่นเคือง หรือการแผ่เมตตาต่อคนที่เราไม่รู้จัก เมตตาสามารถเริ่มต้นได้จากการกระทำที่ง่ายๆในชีวิตประจำวัน ความเมตตาสร้างความอบอุ่นในจิตใจ ไม่เพียงแต่ผู้รับจะรู้สึกดี แต่ผู้ให้ก็ได้รับความสุขใจจากการเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อพลังบวก ความเมตตาทำให้เราเชื่อมโยงกับคนอื่นอย่างลึกซึ้ง และช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือความเกลียดชังภายในจิตใจ ความเมตตาไม่ต้องการสิ่งที่ซับซ้อนหรือค่าใช้จ่าย เมตตาสามารถแสดงออกได้ผ่านคำพูดที่ดี การรับฟังคนอื่น หรือแม้แต่การส่งความปรารถนาดีผ่านความคิด นี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ไม่ว่าฐานะหรือสถานการณ์ใดก็ตาม การปฏิบัติเมตตาอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลให้จิตใจสงบ ร่างกายแข็งแรง และมีความสุขมากขึ้น เมตตาคือแสงสว่างที่ส่องนำไปสู่ความสุข และสันติสุขของทั้งตนเองและผู้อื่น ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันปลูกฝังเมตตาในใจ เพื่อสร้างโลกใบนี้ให้เป็นโลกที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น